สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ นี่ครับ เนื้อวัวสดๆใหม่ๆครับ จากเขียงเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูสูตรลาบครับ ลาบสูตรเหนือนะครับ นี่ครับ เนื้อยังแดงๆดูตับ นี่ครับ ตับยังใสๆอยู่เลยนะครับ ผมซื้อมาจากเขียงนะครับ พอดีทำกินคนเดียวครับ ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดู พริกก็คั่วใหม่ๆนะครับ เพื่อเวลาคั่วใหม่ๆแบบนี้มันจะหอมนะครับ ถ้าพริกเวลาเราคั่วไว้นานๆมันจะ กลิ่นมันจะไม่หอมนะครับ หอม นี่ครับ นี่ครับ หลังจากเราเตรียมเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นมีด และก็เขียงนะครับ ก็เนื้อ เรามาทำการแต่งเนื้อกันนะครับ เนื้อที่เราซื้อมาจากตลาดมันก็จะมีพวก นี่ครับ พวก เอ็นพวกอะไรเนี่ยครับ แล้วก็ นี่ครับ ใช้มีดแต่งเนื้อของผมนะครับ คมมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ คมขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเอาพวก เอ็นนี้ออกนะครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งเนื้อก่อนนะครับ นี่ครับ วิธีการ หรือว่าจะให้ผมทำเลยนะครับ แบบนี้เลยเนาะ แต่คลิปมันจะยาวนะครับ นี่ครับ มันก็จะเหลือแต่เอ็นนะครับ ถ้ามีดคม การแต่งเนื้อของเราก็จะสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ ก็เราก็จะได้ชิ้นเนื้อประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อที่ไม่มีเอ็นนะครับ นี่ครับ ดูวิธีการแต่งเนื้อ นี่ครับ ต้องมีดคมนะครับ เนื้อสดๆใหม่ๆเลยนะครับ หลังจากผมแต่งเนื้อ ที่เอาส่วนที่เป็นเอ็นออกแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือติดนิดๆหน่อยๆครับ เพราะมันปาดไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนเศษตัวนี้ก็จะเอาไปทำ ใส่น้ำซุปก็ได้นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ทำไมถึงหั่นเป็นชิ้นๆเพราะว่า สะดวกสบายในการสับนะครับสับให้มันละเอียดนะครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้มัน สับลำบากนะครับแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เล็กที่สุดที่จะเล็กได้นะครับ หรือว่าพอประมาณนะครับนี่ครับ ก่อนที่เราจะสับนะครับเราก็ใส่เกลือ นี่ครับเพื่อให้เนื้อมันเหนียวนะครับ แล้วก็เวลาสับ เนื้อจะไม่ติด ไอ้มีดนะครับนี่ครับ จากนั้นแล้วก็ นี่ครับ ใส่ผัก เพลวนะครับ ทางเหนือก็เขาเรียกผักไผ่นะครับ สับกันเลยครับ บ้านผมเรียกผักไผ่นะครับ ผักไผ่ผักเพลว ถ้าเพิ่มสีสันของเนื้อก็ มีเลือดนะครับ เลือดตัวนี้ครับ เอาส่วนที่เป็นก้อนนะครับหรือว่าถ้ามันเป็นน้ำข้นๆก็เอาน้ำใส่นิดหน่อยนะครับเพื่อให้เพิ่มสีสันของเนื้อนะครับ ให้ออกสีแดงๆนะครับ แล้วข้อดีของการใส่เลือดก็คือ เนื้อจะไม่ติดมีดนะครับ เราอย่าใส่เยอะนะครับใส่ให้ชุ่มๆเราก็สับไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะละเอียดนะครับ นี่ครับ ก็สับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเวลาใส่ เลือดไปแล้ว เนื้อจะไม่ติดมีดมานะครับ นี่ครับข้อดีของการใส่เลือดแล้วก็เพิ่มสีสันของเนื้อด้วยนะครับ หลังจากเราสับ เสร็จแล้วนะครับความละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอา เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเตรียมเครื่อง ยำกันครับหรือเครื่องลาบกันนะครับนี่ครับเขาเรียกว่ายำลาบนะครับ นี่ครับเอาเก็บไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมี พวกตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครับทำพริกลาบนะครับ พริกลาบของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมี ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็หอม บ้านผมเรียกว่าหอมขาวนะครับนี่ครับหรือว่ากระเทียมนี่นะครับแล้วก็ มี พริกแห้งนะครับ หรือว่าพริกป่นก็ได้นะครับแต่ผมเอามารวมกันว่ามีพริกแห้งแล้วก็ จะมีนี่ครับ เม็ดผักชีนะครับ จากนั้นเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปคั่วอีกรอบนึงนะครับ หั่นตะไคร้หั่นกระเทียมนะครับ นี่ครับ รับรองไม่มีเล็บติดไปนะครับ การจับก็จะประมาณนี้นะครับทำมือแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ รับรองไม่มีเล็บติดไปนะครับ แล้วเรามาดูหั่น นี่ครับตัว ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับก็จะซ้อนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพับ นี่ครับ หั่นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเร่งรีบอยู่นะ เพราะว่า ถ้าทำช้าก็ เวลาคลิปก็จะนานนะครับนี่ครับ นี่ครับดูความละเอียด ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็เอาตรงนี้นะครับไป คั่ว ให้มันหอมนะครับ เพราะว่าสูตรเหนือถ้าทำแบบนี้จะไม่มีกลิ่นสาบเนื้อจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเยอะครับ คั่วมันจะหอมนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลยนะครับแล้วก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี่ครับ ลงมาคั่วเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตั้งไฟอ่อนๆนี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ เม็ดผักชีนะครับเพิ่มความหอม เพราะว่า พริกลาบผมวันนี้ผมหาได้แค่นี้นะครับก็จะมีถ้าจะให้ดีก็พวกดีปลีพวก อันนั้นนี่นะครับ พวกดีปีพวก หอมแดง เพื่อเพิ่มให้ความหอมกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมหาได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ พอได้ที่แล้วนะครับ พอดีผมพริกตรงนี้ผมคั่วไว้อีก คั่วไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมจะเอาทำพริกป่นนะครับ ผมก็ใส่ไปด้วยกันเลยนะครับ เราก็กะประมาณให้พอดี ที่เรากินนะครับ คนไหนชอบเผ็ดเยอะก็ ใส่เยอะเลยนะครับ แล้วคนไหนชอบเผ็ดน้อยก็ ใส่พอประมาณนะครับ เราค่อยเติมได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะไปก่อนนะครับ นี่ครับ จากนี้ เราก็เอาไปโขลกให้มันละเอียดครับ แล้วก็ เอามาผสมหรือยำลาบเลยนะครับ นี่ครับ คลิปของผมก็จะทำหลายๆอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างทำช่างตลอดนะครับ ผมจะพาทำพาดูไปเรื่อยๆครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ซ่อมงาน เกี่ยวกับช่างครับ ผมจะ เวลาผมไปกินไปเที่ยวไปอะไร ผมก็จะลงคลิปนะครับ เพราะช่องผมนี้ ช่องนี้ผม มีอันเดียวนะครับ ผมก็จะลง หลายๆอย่างนะครับ ถ้ากดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับ ที่ผมทำอะไรลงไปนะครับ หรือว่าผมลงคลิปอะไรลงไปนะครับ นี่ครับ นี่ พริกลาบครับของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วเราก็เอา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา คั่วไว้แล้วนะครับ เราก็เอาลง โขลกให้ละเอียดเลยครับ ข้อดีก็คือเราต้องมีครกหินนะครับ ถ้าคิดว่าจะให้ ความละเอียดของพริกลาบ เราต้องใช้ครกหินนะครับ นี่ครับ มันจะละเอียดกว่าครกที่เป็นสากเป็นไม้นะครับ หรือว่าครกดินปั้นนะครับ ดิน มันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดครกหินนะครับ ยังได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นครก ไม้หรือว่าครก ดิน จะขนาดไหนนะครับ ก็แล้วแต่คนที่ ชอบว่าชอบละเอียดมากละเอียดน้อยครับ แต่ผมเอาแค่นี้พอครับ เพราะว่าเมื่อยแขนแล้วนะครับ ส่วนเครื่องใน คนไหนชอบกินดิบก็ หั่นแล้วก็ใส่ดิบได้เลยนะครับ แต่คนไหนชอบกินสุกก็ จะเอามาลวนให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำเพี้ยไปนะครับนี่ครับน้ำเพี้ย หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องในเข้าใส่เลยนะครับ ลวนให้มันสุกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับเราก็ลวนไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากลวนเราก็ปรุงรส นิดหน่อยนะครับเพื่อให้เครื่องในได้รสชาตินะครับเราก็ใส่ผงชูรสแล้วก็ เกลือนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อให้ได้รสชาตินะครับ ผงชูรสกับเกลือมันจะซึมเข้าไปเนื้อ หรือเครื่องในตรงนี้นะครับเราไม่ต้อง ทำให้มันสุกมากนะครับเพราะเครื่องในเวลาสุกมากมันจะเหนียวนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้มันจะเหนียวพอแล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ นี่ครับ จากนั้น เราได้ทำเครื่องในที่มันสุกแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเครื่องเลยนะครับหรือเตรียมภาชนะ นี่ครับที่ปากกว้างๆนะครับทำการผสมนะครับ ภาษาเหนือก็เรียกว่ายำลาบนะครับ คือผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมี เครื่องในที่สุกแล้วนะครับ แล้วก็พริกลาบ นี่ครับพริกลาบที่เราโขลกไว้นะครับ ใส่เลยนะครับ ลาบ ต้องเน้นเผ็ดนะครับออกเผ็ดๆนะครับ ถ้าเราไม่พอเราก็เติมพริกป่นได้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยครับเพราะว่าทำทุกขั้นตอนนะครับ คลุกเคล้าพริกลาบให้เข้ากับ เครื่องในก่อนนะครับแล้วก็เราก็นำเนื้อที่เราสับละเอียดไว้ เอามาใส่เลยนะครับ นี่ครับเนื้อที่เราเตรียมไว้ ก่อนหน้านี้นะครับเราก็เอาใส่เลยนะครับ นี่ครับ จะคนยังไงก็ได้นะครับให้ส่วนผสมที่เรา เตรียมไว้นี่ให้มัน เข้ากันดีทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เราจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ความสามารถของใครนะครับ แล้วก็ ถ้า ปริมาณมากๆ หรือเยอะๆก็ ต้องใส่ถุงมือครับ ใส่ถุงมือแล้วก็ขยำเลยนะครับ หรือเอาถุงรองใส่มือนะครับ ขยำขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับคลุกเคล้าเข้ากันได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ชิมดูก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราได้ปรุงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้า ขาดตัวไหนเราก็เสริมเข้าไปนะครับ ส่วนผมก็เป็นนี่เลยครับ ชูรสครับ ใส่อีก ชูรสเพื่อความอร่อยนะครับ แล้วก็ เกลืออีกนิดหน่อยนะครับ เราอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามัน ของไม่มีน้ำนะครับ มันไม่มีน้ำนะครับ มันจะทำให้เค็ม นี่ครับ ใส่นิด มันจะทำให้เค็มนะครับ เราก็ชิมดูก่อนทีละชิมไปเรื่อยๆนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนที่ชอบขมนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นดีวัวแท้ครับ ผมซื้อมาจากโครง หรือว่าโรงฆ่าสัตว์เลยนะครับ แล้วก็ผมเอามาแช่ หรือว่าดองน้ำปลาไว้นะครับ ดีครึ่งน้ำปลาครึ่งนะครับ นี่ครับ สูตรนี้เลยนะครับ รับรองขม ดีแท้มันจะขมออกหวานๆนะครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบ ขมนะครับ นี่ครับ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็น กินได้หลายๆปีครับ พวกดีวัว แต่เราต้องแช่น้ำปลานะครับ หรือว่าดองน้ำปลาไว้นะครับ รับรองขม ขมอร่อยอะครับ ชิมดูก่อนนะครับ ถ้าเราชิมได้ที่แล้วนะครับ เราก็ ดูสีสัน มันจะออกจืดๆนะครับ เพราะว่าโดน พวกพริกพวกสมุนไพรไปนะครับ เติมสีสันก็คือตัวนี้เลยครับ เลือด ที่เขาแถมมาให้นะครับ หรือว่า นี่ครับ ถ้าคนไหนชอบเลือดเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้นะครับ แต่เราต้องชิมดูอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเลือด บางร้านเขาจะ มีความเค็มนะครับ เพราะว่าเขาจะใส่เกลือนะครับ เพราะ ป้องกันการ เน่าเสียของเลือดนะครับนี่ครับ สีสันก็จะออก แดงๆนะครับ ส่วนผมชอบ เลือดเยอะก็ใส่ นี่เลยครับ นี่ครับดูสีสันมันก็จะ ออกแดงๆเป็นลาบที่ น่ากินนะครับ ถ้าลาบที่ซีดๆก็ มันจะไม่ค่อยน่ากินนะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ หอมรวมนะครับเทใส่เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่สีสัน แบบนี้เลยนะครับ ช็อตเด็ด ของวันนี้ก็คือ ตัวนี้ผมซื้อมาจากโครงเนื้อนะครับ มันจะได้ตับที่สด นี่ครับตับใสๆเลยนะครับ ผมจะไม่ลวกนะครับเวลาลวกตับมันจะแข็งเวลาลวกสุกเยอะๆสุกมากๆมันจะแข็งนะครับ ผมจะใส่สดๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตับสด เวลาสดแบบนี้นะครับมันจะอร่อยเพราะว่ามันจะไม่แข็งนะครับ สำหรับคนชอบกินดิบนะครับกินแบบ ชอบตับ ชอบกินเนื้อพวกดิบเนี่ยครับอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ช่องผมก็ ไม่เน้นช่างเสมอไปนะครับ ผมอยากลงอะไรก็ลงไปเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูหลากหลายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างเพราะว่าถ้าช่างตลอดไปก็จะ เดิมๆครับมันจะซ้ำซากจำเจนะครับ ไปกินไปเที่ยว ได้เมนูไหนดีๆเด็ดๆผมก็จะลงช่องนี้นะครับเพราะของผมก็จะมีอยู่ช่องเดียวครับ นี่ครับ ถ้าคนไหนกดกระดิ่งก็จะ เตือนท่านเป็นคนแรกนะครับ เพื่อ ดูคลิป ผมนะครับโอเคครับถ้าชอบ คลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ